มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เช็คปฏิทินวันหยุดวันสำคัญในเดือนกันยายน 2567 เดือนกันยายนนะคะ ในปี 2567 เป็นอีกเดือนที่คนทำงานหรือว่ามนุษย์ต้องทำงานอย่างไร้รอยต่อ เพราะว่าเดือนกันยายนนี้ไม่มีวันหยุดราชการค่ะ มีแค่วันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์เท่านั้น ถ้าจะหยุดยาวหรือว่าหยุดต่อเนื่องในเดือนกันยายนอาจต้องหาวันลาหรือวันพักร้อนเพิ่ม แต่เดือนนี้ยังมีวันสำคัญอื่นๆที่น่าสนใจนะคะ วันสำคัญก็คือวันอาทิตย์ที่ 1 กันยายน 2567 เป็นวันสืบนาคเสถียร อังคารที่ 3 กันยายน 2567 วันเกิดโดราเอมอน พฤหัสที่ 5 กันยายน 2567 วันการกุศลสากล อาทิตย์ที่ 8 กันยายน 2567 วันกอดสุนัขแห่งชาติ วันการเรียนรู้หนังสือสากล 10 กันยายน 2567 วันป้องกันการฆ่าตัวตายโลก อาทิตย์ที่ 15 กันยายน 2567 วันศิลป์พีระศรี จันทร์ที่ 16 กันยายน 2567 วันโอโซนโลก อังคารที่ 17 กันยายน 2567 วันไหว้พระจันทร์ พุธที่ 18 กันยายน 2567 วันแรกรัก วันแพนด้าแดง พฤหัสที่ 19 กันยายน 2567 วันพิพิธภัณฑ์ไทย ศุกร์ที่ 20 กันยายน 2567 วันเยาวชนแห่งชาติ วันอนุรักษ์รักษาคูคลองแห่งชาติ 21 กันยายน 2567 วันประมงแห่งชาติ และวันสันติภาพโลก อาทิตย์ที่ 22 กันยายน 2567 วันคาฟรีเดย์ วันแรดโลก แล้วก็วันแพนด้าสากล วันจันทร์ที่ 23 กันยายน 2567 วันภาษามือโลก อังคารที่ 24 กันยายน 2567 วันมหิดล พฤหัสบดีที่ 26 กันยายน 2567 วันสากลแห่งการจัดอาวุธนิวเคลียร์ ศุกร์ที่ 27 กันยายน 2567 วันท่องเที่ยวโลก เสาร์ที่ 28 กันยายน 2567 วันพระราชทานธงชาติไทย วันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลก อาทิตย์ที่ 29 กันยายน 2567 วันหัวโจกโลก จันทร์ที่ 30 กันยายน 2567 วันแปลภาษานานาชาติ วันพระก็คือจันทร์ที่ 2 กันยายน 2567 อังคารที่ 10 กันยายน 2567 อังคารที่ 17 กันยายน 2567 พุธที่ 25 กันยายน 2567 ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ